เงื่อนแรกนะครับที่อยากให้รู้จักไว้ก่อนก็คือเงื่อนเลขแปดครับ เงื่อนนี้มีประโยชน์ในการใช้ทำห่วงของสายชิ่งครับ ถือว่าเป็นเงื่อนที่มีความแข็งแรงนะครับ สามารถใช้สู้ปลาได้ดีครับ การประกอบใช้กับลูกหมุนก็ทำได้โดยง่ายดายครับ และสะดวกต่อการเปลี่ยนใช้สายชิ่งในเส้นอื่นๆครับ วิธีการผูกก็แสนง่ายนะครับ จับห่วงทบเป็นคู่ก่อน ให้มีระยะของห่วงระยะหนึ่งครับ เสร็จแล้วจับทบ สังเกตความเป็นเลขแปดครับ แล้วมุดสายเข้าไป กระชับให้ตึง คุณก็จะได้ห่วงแบบนี้ครับ วิธีการใช้เงื่อนเลขแปดครับ สอดส่วนที่เป็นห่วงเข้าไปในหูลูกหมุน แล้วเอาปลายของสายมาสอดเข้าไปในห่วงอีกครั้งครับ แล้วกระชับให้ตึงครับ ดึงให้แน่น เท่านี้สายชิ่งก็พร้อมใช้แล้วครับ ต่อไปเป็นเงื่อนจิจิวะนะครับ เงื่อนนี้ใช้สำหรับผูกกับไหมปลายคันเบ็ดครับ เงื่อนนี้มีพื้นฐานเดียวกันกับเงื่อนเลขแปดครับ แต่เป็นเงื่อนเลขแปด สองชั้น ไม่ต้องใช้ลาย stopper เป็นส่วนประกอบของเงื่อน มีความแข็งแรง ใช้ก็สะดวกครับ สามารถประกอบกับปลายคันเบ็ดได้ง่าย และจะเอาออกก็ทำได้ง่ายเหมือนกันครับ วิธีผูกก็ทำกับเหมือนเงื่อนเลขแปดครับ แต่เราจะทดสายให้ยาวขึ้นอีกสักหน่อยครับ เพื่อที่จะได้ผูกเงื่อนเลขแปดนี้เป็นสองชั้นครับ ทำชั้นล่างก่อน แล้วค่อยทำชั้นบนอีกหนึ่งอันครับ เพียงขั้นตอนง่ายๆเท่านี้เราก็ได้เงื่อนจิจิวะสำหรับผูกกับไหมปลายคันแล้วครับ วิธีการใช้เงื่อนจิจิวะนี้นะครับ เราจะใช้ห่วงชั้นล่างนะครับ ทางห่วงออก ดึงสายเมนขึ้นระหว่างตรงห่วงนี้ครับ และเอาไหมปลายคันนะครับ สอดเข้ามาในบ่วงนี้ กระชับบ่วงนี้ให้แน่นเท่านี้ก็เป็นการผูกสายเบ็ดเข้ากับไหมปลายคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนการถอดนั้นก็แสนง่ายดายนะครับ ให้เราจับห่วงด้านบนแล้วกระตุกออก เท่านี้สายของเราก็จะหลุดออกจากไหมปลายคันแล้วครับ